โอเคนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเห็นว่าปริพันธ์2ชั้นที่โจทย์ต้องการให้เราหานะคะ ก็คือบนบริเวณ D นะคะ ซึ่ง D เนี่ยนะคะ เป็นบริเวณที่ถูกปิดล้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดรูปบริเวณ D กันก่อน ด้วยพาราโบลานะคะ สองอันนี้นะคะ ซึ่งสมการดังกล่าวทั้งคู่เนี่ยก็เป็นสมการของพาราโบลาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องจำเป็นต้องวาดรูปช่วยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาพิจารณาสมการพาราโบลา y เท่ากับ 2x กำลัง2เรายังจำฟอร์มพาราโบลาอยู่ได้ไหม ได้ใช่ไหมคะ ทบทวน อันนี้ก็คือฟอร์มทั่วไปของ ฟอร์มมาตรฐานแล้วนะของสมการพาราโบลาที่มีจุดยอดอยู่ที่ขั้วอันดับ HK ใช่ไหมคะ แล้วก็ลักษณะเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำใช่ไหมเพราะว่าตัวแปรที่ยกกำลังสองคือตัวแปร x ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคุณไหมแล้วก็ a ตัวนี้บอกอะไรเราบอกว่าเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำถ้า a ต้องไม่เป็น0นะคะถ้า a มากกว่า0ก็เป็นพาราโบลาหงายถ้า a น้อยกว่า0ก็เป็นพาราโบลาคว่ำและจุดยอดของพาราโบลาก็คือขั้วอันดับ HK นะคะ เพราะฉะนั้นสมการพาราโบลานะคะ ที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยนะคะก็มี2สมการก็คือ y เท่ากับ 2x กำลัง2ถ้าเราจัดรูป แต่นี่น่าจะเห็นจุดยอดชัดเจนว่าจุดยอดคือขั้วอันดับ 0 0 ใช่ไหมคะ x กำลัง2ก็เขียนเป็น x ลบ0ทั้งหมดยกกำลัง2บวก0ก็จะเห็นว่าHK มันก็คือ ขั้วอันดับ0 0นะคะโอเค a เป็น2ก็เป็นพาราโบลาหงายนะคะแต่จริงๆเราไม่ได้ต้องการความละเอียดมากว่าถ้า a เป็น2เนี่ย ความโค้งของพาราโบลามันต้องเป็นแบบไหนนะคะจริงๆยิ่งค่าสัมบูรณ์ a ยิ่งมากเนี่ย ไอ้เจ้ากราฟมันจะยิ่งแคบนะคะปากมันจะยิ่งแคบนะคะถ้าจำได้นะจำได้ไหมได้ <laughs> มไหนม3มะ เอ้ยอย่างนี้3ก็เรียนแล้วหงายคว่ำเนี่ย เคยเรียนไหมใช่ไหม ขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเขียนทีเดียวนะ ถ้าเป็น y เท่ากับ x ยกกำลัง2บวก1ก็มองว่ามันก็คือx ลบ0กำลัง2บวก1เพราะฉะนั้น hk ของกราฟนะคะที่มีสมการเป็น y เท่ากับ x กำลัง2บวก1 hk ก็คือคู่อันดับ0 1ส่วนอันบน hk คือคู่อันดับ0 0ใช่ไหมคะแล้วก็เขียนกราฟนะคะ อันนี้ y เท่ากับ อันบน 2x กำลัง2ก็ไม่ต้องถึงขั้นว่าแบบพลอตทุกแบบทุกจุดนะให้รู้จุดยอดอะไรก็โอเคละนะคะ กับอีก สมการหนึ่ง y เท่ากับ x กำลัง2บวก1จุดยอดอยู่ที่คู่อันดับ0 1 x เป็น0 y เป็น1ตีว่าตรงนี้แล้วกันจะได้แบบเห็นบริเวณชัดสมมติตรงนี้นะคะ ทีนี้เจ้ากราฟของตัวเนี้ย โอเคมันก็จะประมาณนี้ ดูว่าโอเค อันนี้คือ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1นะคะ ทีนี้เพราะฉะนั้นบริเวณ D ของเราก็คือบริเวณที่ถูกปิดล้อมด้วยอะไรคะ เนี่ย นี่ก็คือบริเวณ D ของเรานะคะ ก็ถูกปิดล้อมด้วยเราเห็นว่าทั้งคู่ก็ต่างเป็นฟังก์ชันgx ใช่ไหมเป็นฟังก์ชันของตัวแปร x ใช่ไหมคะ y เท่ากับมองง่ายคือว่าเนี่ย y เท่ากับ g1x อันบนก็คือ y อันเนี้ยทีนี้แต่เราต้องดูดีๆว่าไหน g1 g2 เนี่ย ถ้ามองเราว่าถ้าเกิดไอ้เจ้าแท่งสี่เหลี่ยมที่เราตั้งเนี่ยนะคะ ด้านบนมันถูกปิดด้วยสีแดงใช่ไหมด้านล่างถูกปิดด้วยสีส้มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น G1 ก็คือสีส้มใช่ไหมฮะ
มันเห็นเป็นสีแดง
มันไม่เห็นอันนั้น อ๋อ
HA 01น่าจะสูงกว่า
น่าจะเนี่ยจอใช่ไหม แล้วโอเค ด้านล่าง ด้านล่างโอเคคือพูดว่า โอเค เราเห็นไว้เต้าแท่งสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยนะคะ ด้านล่างมันถูกปิดด้วยอะไรคะ
Y เท่ากับ 2x กำลังสอง
y เท่ากับ 2x กำลัง 2แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันถูกปิดด้วย y เท่ากับ x กำลัง2บวก1โอเค ทีนี้นอกจากนั้นเราต้องหา
จุดตัด
ใช่ หาจุดตัด ว่าเราได้ y ละ y จากไหนถึงไหน ต่อไปถ้าเราอินทิเกรตเทียบ x ก็คือต้องหาว่าเราจะเลือกอินทิเกรตเทียบ x จากไหนถึงไหนนั่นก็คือหาจุดตัดของพาราโบลาทั้งสองนั่นเองนะคะ ทีนี้หาจุดตัดก็เหมือนกับแก้ระบบสมการใช่ไหมคะ ก็ถ้าเนื่องจากว่า y มันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็จับมาเท่ากัน เราก็จะได้ 2x กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2บวก1หรือเราจะได้ x กำลัง2เท่ากับ1ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับ บวกลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่านี่คือตำแหน่งลบ1นี่คือ1นะคะ โอเค ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ปริพันธ์2ชั้นของฟังก์ชัน x บวก 2y dA บน d นะคะ นั่นก็คือถ้ามองง่ายว่าถ้าเกิดเราตั้งแท่งขนานแกน y เราก็จะอินทิเกรตเทียบ y ก่อนใช่ไหมคะ y จาก ด้านล่างนี้ก็คือเส้นโค้งพาราโบลา y เท่ากับ 2x กำลัง2ถึงด้านบนนี้ก็คือ y เท่ากับ x กำลัง2บวก1นะคะ แล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ x จากลบ1ถึง1นะคะ เดี๋ยวนะพูดได้โอเค มา โอเค ทีนี้ก็โชว์ฝีมืออินทิเกรตได้เลย เรา integrate เทียบ y ก่อนนะคะ integrate x บวก 2y นะคะ เทียบ y ก็ integrate ไปทีละตัวก็ integrate x เทียบ y ได้
Y
xy บวก 2y กำลัง2ส่วน2ก็ได้ y กำลัง2แล้วในที่นี้เรา จำกัดเขต y จาก 2x กำลัง2ถึง y เท่ากับ x กำลัง2บวก1นะคะ เราก็จำกัดเขตเราเริ่มแทนลิมิตบนก่อนนะคะก็คือแทน y ด้วย x กำลัง2บวก1นะคะ เราก็จะได้ x คูณด้วย y y ก็คือ x กำลัง2บวก1บวกด้วย y ยกกำลัง2ก็คือ x กำลัง2บวก1ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมคะ เสร็จไปลบด้วยอะไรคะ ต่อมาเราแทน y ด้วย 2x กำลัง2ก็ได้ x คูณด้วย 2x กำลัง2บวก y กำลัง2ก็คือ 2x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง2ก็เป็น
แค่ส้ม
ครับ อันนี้ใช่ไหม เลื่อนหน่อยนะ ของเราก็ยาวๆไปนะของครูจริงเท่ากับมันต้องตรงกันนะ ไม่สบายใจอีกต้องเลื่อนมา ข้างหน้าค่ะ ได้ไหม นี่ละ โอเคปิดวงเล็บแล้วก็ integrate เทียบ x นะคะ ปึ๊บลบ1ถึง1มาค่ะทีนี้ก่อนจะไม่ใช่เห็นหน้าตาอย่างนี้แล้วแบบ integrate เลยนะต้องอะไรคะ จัดรูปสักหน่อยเดี๋ยวครูลดสักหน่อยเห็นนะโอเค วงเล็บหน้าก่อนนะคะ วงเล็บหน้าก็เอา x ตรงนี้แจกเข้าไปก็จะเป็นอะไรคะ บวก x ตรงนี้ก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะคะ พจน์หลังก็เอาวงเล็บออกนะคะแจกแจงลบเข้าไปก็จะเป็นลบ 2x กำลัง3ลบ 4x กำลัง4
D
โอเค 4x x กำลัง4ลบ 4x กำลัง4ก็ได้ ลบ 3x กำลัง4มาดูกำลัง3ลบ 2x กำลัง3บวก x กำลัง3ลบ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก x บวก1ใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้เรามาอินทิเกรตเทียบ x นะคะก็เป็นเศษ3ส่วน 5x กำลัง5ลบ x x กำลัง4บวก เศษ2ส่วน3 x กำลัง3บวก1ส่วน2 x กำลัง2บวก x นะคะ โอเคทีนี้เราจำกัดเขต x จากลบ1ถึง1นะคะทีนี้สังเกตว่าถ้าเราอินทิเกรตเสร็จแล้วเนี่ย พอเราแทน y ด้วยในเทอมของตัวแปร x นะคะมันจะไม่เหลือตัวแปร y ให้เห็นแล้วนะโอเค ถ้าทำแล้วยังเหลือ y แสดงว่าต้องกลับขึ้นไปทวนนะ โอเคทีนี้จำกัดเขตนะคะแทน x เป็น1ก่อนนะคะก็จะเป็นลบเศษ3ส่วน5ลบเศษ1ส่วน4บวกเศษ2ส่วน3บวกเศษ1ส่วน2บวก1ลบด้วยนะคะแทน x ด้วยลบ1ก็กลายเป็น3ส่วน5ลบ1ส่วน4ลบเศษ2ส่วน3บวกเศษ1ส่วน2ลบ1โอเค กระจายก่อนออกมาไหม นะ ก็ลบ3ลบ3ส่วน5ลบ3ส่วน5ได้ ลบเศษ6ส่วน5ลบ1ส่วน4บวก1ส่วน4หมด2ส่วน3บวก2ส่วน3 1ส่วน2ลบ1ส่วน2หมดใช่ไหมคะ แล้วก็บวก2นะคะครนเป็น15ตรงนี้ก็คูณ3คูณ6เท่าไหร่ บวกเท่าไหร่คะ โอเค ได้ออกมาแล้วเป็น3คูณ5ขอบคุณค่ะ3 5 15 20โอเคก็32ส่วน15นะคะหรือถ้าตอบเป็นจำนวนคละก็2เศษ2ส่วน15แล้วแต่แค่นี้ก็โอเคละ
ทศนิยมด้วย
ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ ไม่ต้องถึงขั้นทศนิยมนะคะไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขนะอันนี้ก็ตอบอย่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันคลาดเคลื่อนอีก